ถอนตัวเพียบเลยจ้า เต๋าทีวีพูลเดาแหลก มิสแกรนด์ยุโรปไม่ขอร่วมงานที่ภูเก็ต ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วล่ะคะสำหรับการประกวด Miss Grand Thailand International สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยในปีนี้ประเทศไทยก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานด้วยนะ และงานที่มีนะคะ ก็จะจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวออกมาว่าเมืองเก่าภูเก็ตนะ ไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่นะคะ หลังจากประเด็นดังกล่าวนะคะ ถูกแพร่ออกไปนั้น คุณณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะ หัวเรือใหญ่ได้ออกมาไลฟ์สดแถลงข่าวว่า MissGrandInternational สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยังจัดที่จังหวัดภูเก็ตเช่นเดิมนะ ส่วนที่ไหนที่ไม่อนุญาตให้จัดนะคะ เราก็จะไม่จัดนั่นเองนะ เราแค่จะย้ายจุดนะคะ ซึ่งทีมอีเวนต์เนี่ยก็กำลังประชุมกันอยู่ และก็ยังจัดการประกวดที่จังหวัดภูเก็ต เพราะทำเพื่อประเทศนั่นเองนะคะ ล่าสุดนะคุณเต๋าทีวีพูลนะคะ ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่ามิสแกรนด์สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ยุโรปหลายประเทศนะ จะไม่ขอเข้าร่วมการประกวดนางงามที่ภูเก็ตครั้งนี้นะคะ เหตุกลัวเป็นเหมือนคดีแหม่มสวิตนั่นเองนะแต่งานนี้นะคะก็ยังไม่ชัวร์ว่าเรื่องราวที่เต๋าทีวีพูลได้ออกมาโพสต์นั้นนะคะ จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ เพราะยังไม่มีการยืนยันจากคุณณวัฒน์แต่อย่างใดนะคะ เอาเป็นว่าฟังหูไว้หูเด้อ หากมีความคืบหน้านะคะ ทาง SharingNews จะมาอัปเดตให้ทราบทันทีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบข่าวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะคะ